สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์นั้น มีแหล่งที่ตั้งอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา ตั้งขึ้น 3,500 ปีก่อนคริสตกาล ด้านการปกครองมีฟาโรห์เป็นผู้ปกครอง มีสถานะเป็นกึ่งเทพเจ้า มีความเด็ดขาดทั้งปวง ในด้านศาสนา ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย และมีการเชื่อเรื่องวิญญาณเป็นอมตะ โดยมีการสร้างสุสานขนาดใหญ่เรียกว่าพีระมิด เพื่อเก็บร่างของฟาโรห์ที่ทำให้ไม่เน่าเปื่อยโดยการทำเป็นมัมมี่ ด้านความเชื่อบูชาเทพเจ้าหลายองค์ บูชาสัตว์ต่างๆ เช่น แมว สุนัข หมาใน วัว เหยี่ยว ในด้านวิทยาการ ชาวอียิปต์สั่งสมความเจริญด้านวิทยาศาสตร์ให้โลกหลายแขนง ดังนี้ด้านดาราศาสตร์ มีการแบ่งปฏิทิน1ปีเป็น 12 เดือน และมี 3 ฤดูกาล ในด้านคณิตศาสตร์ มีการบวกลบคูณหาร การหาพื้นที่วงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ในด้านการแพทย์สามารถผ่าตัดคนไข้แบบง่ายๆได้ และมีการค้นพบวิธีปรุงยารักษาโรคต่างๆจำนวนมาก ในด้านอักษรศาสตร์ มีการประดิษฐ์อักษรไฮโรกลิฟิก และอักษรรูป ช่วงแรกจารึกไว้ในผนังถ้ำหรือพีระมิด ต่อมาค้นพบการทำกระดาษจากต้นปาปิรุส จึงมีการบันทึกลงบนกระดาษมากขึ้น ในด้านสถาปัตยกรรมมีความโดดเด่นคือพีระมิด และมีวิหารที่แกะสลักลวดลายที่สวยงาม ในพีระมิดและวิหารต่างๆ จะมีประติมากรรมปูนปั้นที่เป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้า ในด้านจิตรกรรมพบว่าในพีระมิดส่วนใหญ่จะมีภาพสีสันสวยงาม เป็นภาพเทพเจ้าฟาโรห์และวิถีชีวิตของชาวบ้าน ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ